เมื่อตีนะครับขายได้แล้วนะครับก็มีใจนะครับอยากให้เพื่อนๆนะครับขายได้ด้วยนะครับอีกหนึ่งรอบเลยนะครับเมื่อตีนะครับขายได้แล้วนะครับแล้วก็อยากให้เพื่อนๆนะครับได้ขายด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วนะครับเพื่อนๆก็บอกมาได้เลยว่าเพื่อนๆนะครับมีแล้วก็อยากจะขายที่นะครับเท่าไหร่นะครับอย่างเดียวที่เป็นห่วงคนไทยทั้งประเทศก็คือว่าพวกโจรก็จะมาปนอยู่ในหมู่พวกเราด้วยนะครับพวกโจรจะหลอกพวกเราไปทักแชทนะครับพอหลอกพวกเราไปทักแชทเสร็จเนี่ยเขาก็จะบอกว่าได้ราคานู่นนี่นั่นนะครับแต่ต้องเสียค่าเดินทางก่อนนะครับเสียค่าใบเซอร์ก่อนนะครับก็เอาเป็นว่านะครับเพื่อนๆก็คือเอาเป็นว่าเลยครับบอกกันตรงๆเลยว่าถ้าไม่ว่าใครจะมาหลอกเราด้วยวิธีไหนนะครับแต่บอกให้เราต้องเสียตังค์ให้พวกเขาก่อนหรือเสียตังค์ให้พวกโจรก่อนนะครับอย่าโอนนะครับฝากช่วยกันแชร์นะครับช่วยกันกดไลค์นะครับช่วยกันบอกต่อนะครับคนข้างบ้านนะครับบอกคนข้างบ้านนะบอกคนในบ้านว่าเฮ้ยถ้าใครบอกว่าให้ได้ราคาดีนะครับแต่ต้องเสียค่านู่นค่านี่ก่อนนะครับอย่าไปเชื่อนะครับเหล่านั้นคือโจรนะครับเหล่านั้นคือโจรนะครับฝากกันย้ำเลยนะครับเพราะตอนนี้โจรก็จะเข้ามาปนอยู่ในหมู่พวกเราเลยนะครับแล้วบอกว่าจะให้ราคาดีนู่นนี่นั่นแต่ต้องขอค่าเดินทางขอค่าใบเซอร์ขอค่าอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่าไปเชื่ออย่าไปโอนเด็ดขาดนะครับขอย้ำนะครับโจรตอนนี้เยอะมากๆจริงๆนะครับมาครับเมื่อเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับก็บอกราคามาใต้คลิปเลยนะครับว่าเพื่อนๆนะครับจะยอมขายนะครับใบละเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆนะครับจะยอมขายใบละเท่าไหร่ให้รีบบอกมานะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับมาครับตอนนี้ใครพร้อมขายพิมพ์ว่าพร้อมขายนะครับส่วนเพื่อนๆที่อยากซื้ออย่าเพิ่งรีบตัดสินใจนะครับเพราะเดี๋ยวจะมีคนขายเนี่ยมารอลดราคาให้พวกเรานะครับจะมารอลดราคาให้พวกเราอย่างมากมายเลยนะครับเพื่อนๆที่อยากซื้อให้อยู่รอก่อนนะครับเพราะเมื่อไหร่นะอ่ะบอกเทคนิคนะครับเพื่อนๆที่อยากซื้อแล้วนะครับกดเคาะจอเคาะใจเยอะๆดูดคนขายเข้ามามากๆนะครับพอคนขายเข้ามามากเนี่ยเขาก็จะยอมลดราคาให้กับพวกเรานะครับพอเขาลดราคาให้กับพวกเราแล้วเราค่อยเป็นฝ่ายตัดสินใจนะครับว่าเราจะซื้อหรือไม่ซื้อนะครับเราจะซื้อหรือไม่ซื้อนะครับ ส่วนราคาที่ตีแนะนำนะครับใจเขาใจเราแบบบริสุทธิ์ใจกันเลยนะครับใจเขาใจเราแบบบริสุทธิ์ใจกันเลยนะก็คือตรงไปตรงมากันไปเลยว่าเฮ้ยถ้าราคาแบบอย่างเนี้ยเรารับได้อะเออคนอื่นเขาก็รับได้เช่นเดียวกันถ้าเพื่อนๆรู้อยู่แก่ใจแล้วว่าใบแบบเนี้ยเพื่อนๆน่ะสามารถซื้อได้เท่าไหร่นั่นแหละครับราคาขายที่ถูกต้องนะครับอ่าใจเขาใจเรานะครับแต่ถ้าเพื่อนๆแกล้งขายแพงๆนะก็เข้าทางพวกโจรพวกโจรเขาจะมาสวมรอยทันทีเลยว่าเฮ้ยให้แพงสิแต่ว่าจะขอค่านู่นค่านี่ค่านั่นก่อนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าโจรเข้ามานะครับเพื่อนๆแล้วก็บอกว่าจะให้ราคาดีแต่จะขอค่าอะไรก่อนก็แล้วแต่ที่เราต้องโอนเงินก่อนอย่าไปเชื่อเด็ดขาดนะครับอย่าไปโอนนะครับให้กับพวกโจรเด็ดขาดนะครับมาครับเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับขายกันมานะครับขายแข่งกันมาเลยนะครับส่วนเดี๋ยวตีจะบิ้วฝ่ายซื้อให้ดูว่ามีคนซื้อจริงๆนะครับเดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาก่อนเดี๋ยวตีจะบิ้วให้ดูนะครับว่ามีคนซื้อจริงๆด้วยนะครับอ่าเพราะว่าทุกรอบที่เรามาไลฟ์เนี่ยเราก็จะขายได้กันทุกรอบเลยเหมือนกันนะครับมาครับถึงเวลาแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับพร้อมที่จะขายกันที่เท่าไหร่บอกราคากันมาได้เลยนะครับส่วนเพื่อนๆที่ยังไม่รู้ราคาตอนนี้นะครับให้กดติดตามกันไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆที่อยากรู้แล้วว่า ราคาเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆที่ถามว่าเอ้ยผมมีอยู่ราคาเท่าไหร่เงี้ยกดติดตามกันไว้ก่อนได้เลยนะครับเดี๋ยวเรารอสถานการณ์นิดนึงนะครับกดติดตามรอไว้ก่อนนะครับแล้วเราจะได้เห็นขอบพระคุณนะครับหัวใจงามๆที่เพื่อนๆส่งมาให้นะครับขอบพระคุณมากๆครับอ่ะ ด้วยความจริงจังและด้วยความจริงใจนะครับบอกเพื่อนๆกันก่อนว่าถ้าเกิดมีพวกโจรปนเข้ามาในกลุ่มพวกเราแล้วบอกว่าจะให้ราคาดีแต่ขอค่าเดินทางก่อนขอค่าใบเซอร์ก่อนหรือขอค่าอะไรก่อนก็แล้วแต่นะครับอย่าไปโอนนะครับเด็ดขาดนะอย่าไปโอนเด็ดขาดนะครับขอย้ำเรื่องเดียวเลยครับตอนนี้โจรก็จะปนมาอยู่ในหมู่ของพวกเราด้วยนะครับมาครับเมื่อเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รู้ราคาแล้วนะครับก็สามารถแจ้งราคาเข้ามาได้เลยว่าเอ้ยเราอยากจะขายนะครับใบละเท่าไหร่อ่าอยากจะขายนะครับใบละเท่าไหร่ก็สามารถพิมพ์ราคานะครับเข้ามานะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับส่วนเพื่อนๆที่บอกว่า ถูกต้องครับอย่านะครับอย่าอย่าไปโอนให้กับพวกโจรนะครับถ้าโจรบอกว่าต้องขอค่าดูก่อนขอค่าใบเซอร์ก่อนขอค่าอะไรก่อนก็แล้วแต่ที่เราต้องโอนเงินก่อนนะครับอย่าโอนเด็ดขาดนะครับขอย้ำว่าอย่าโอนนะครับเด็ดขาดเนาะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้ราคาก็กดติดตามไว้ก่อนครับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้ราคาตอนนี้นะครับให้กดติดตามนะครับไว้ก่อนเลยนะครับนั่นนะครับท่านแรกมาแล้วนะครับขายไม่ได้แพงเลยนะครับเห็นไหมครับอ่ามีเพื่อนๆบอกว่าเคยเจอโจรแล้วเหมือนกันนะครับคุณหน่อยนะครับบอกว่าเคยเจอโจรแล้วเหมือนกันอ่าเพราะฉะนั้นปักหมุดนะครับนี่คือพยานชั้นดีนะครับบอกว่าเคยเห็นโจรแล้วเหมือนกันนะครับอย่าไปโอนนะครับถ้าพวกโจรบอกว่าขอค่านู่นค่านี่ก่อนนะครับต้องขอค่าเดินทางก่อนขอค่าอะไรก่อนอย่าไปโอนเด็ดขาดนะครับมาครับท่านแรกในไลฟ์เรานะครับมาเปิดราคาได้น่ารักมากๆเลยนะครับชื่อคุณนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนนะปักหมุดให้เลยนะครับคุณละ ละวนนท์นะครับบอกว่าปล่อยแค่ใบละ ห้าพัน นะครับมีแค่สองใบเท่านั้นนะครับคุณนะครับวรนนท์นะครับมีเพียงสองใบเท่านั้นนะครับแล้วก็ปล่อยราคาน่ารักนะครับปล่อยแค่ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับนี่ครับลายไม้หนึ่งมาแล้วไม้หนึ่งมาแล้วคือเขาปล่อยนะที่ ห้าพัน บาทเห็นไหมครับมีใครจะขายถูกกว่า ห้าพัน มีไหมครับมีใครจะขายถูกกว่า ห้าพัน มีไหมอ่าเห็นไหมครับคุณวรนนท์มาแล้วบอกว่าปล่อยถูกๆเลยปล่อยแค่ใบละ ห้าพัน นะครับแล้วก็มีแค่สองใบเท่านั้นนะครับท่านแรกนะตีก็โฆษณาให้ทั้งหมดหนึ่งนาทีนะครับแต่ถ้าเกิดเวลาผ่านไปหนึ่งนาทีแล้วถ้าไม่มีคนซื้อแสดงว่าราคาที่คุณวรนนท์อาจจะปล่อยได้แรงไปนะครับหรือว่าคนในหกสิบล้านคนเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันยังถูกได้มากกว่านี้นะครับมาครับในไลฟ์เรานะครับมีใครจะขายถูกกว่านะครับใบละ ห้าพัน มีไหมคุณวรนนท์ต้องสู้ด้วยนะครับถ้าเกิดมีคนมาดั้มคุณวรนนท์แล้วนะอ่าถ้ามีคนดั้มคุณวรนนท์คุณวรนนท์ต้องสู้เลยนะครับตอนนี้นะครับคุณสถาพรนะครับก็นะครับ ขายที่ ห้าพัน เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับอ่าคุณสถาอ่าไม่ใช่ชื่อคุณอะไรนะคุณสถาพรนะครับขายที่นะครับใบละ ห้าพัน บาทนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นด้วยกับราคานี้นะครับก็สามารถตอบตกลงคุณสถาพรได้เลยนะครับภายในหนึ่งนาทีนี้เนี่ยจะมีคนนะครับตอบคุณสถาพรไปไหมว่า ห้าพัน ผ่านนะครับอ่า วันนี้นะครับในไลฟ์เรานะครับขายกันที่ ห้าพัน เพียบเลยนะครับ ตอนนี้ในไลฟ์เรานะครับขายกันที่ ห้าพัน หลายท่านเลยนะครับ มีอ๋อนี่ครับแต่ว่าตอนนี้นะครับนอกจาก ห้าพัน แล้วรู้สึกจะมีคนดั้มราคาแล้วนะครับอ่านี่ครับ คุณแฟ้มก็บอกขาย ห้าพัน นะครับอ๋อแล้วก็คุณปาร์คนะครับคุณปาร์คก็บอกปล่อย ห้าพัน นะครับเห็นไหมครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้ราคานะครับสามารถกดติดตามกันไว้ก่อนได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้ราคานะครับอ่าสามารถกดติดตามไว้ก่อนได้เลยนะครับมาครับเพื่อนๆครับใจเขาใจเรานะครับถ้าเพื่อนๆบอกว่า ห้าพัน เนี่ยแสดงว่าเพื่อนๆกล้าซื้อถูกไหมฮะหมายถึงว่ารู้อยู่แก่ใจว่าเฮ้ย ห้าพัน เนี่ยเราก็กล้าซื้อเราก็กล้าขายกันที่ ห้าพัน นะครับเหมือนถึงตอนนี้นะครับเพื่อนๆนะครับที่บอกว่า ห้าพัน แสดงว่ากล้าซื้อด้วยเหมือนกันที่ ห้าพัน ถูกต้องไหมครับมากันเลยครับตอนนี้นะครับใจเขาใจเรานะครับราคาที่ตีแนะนำอย่างที่บอกหนึ่งถ้าเกิดมีคนบอกว่าให้ราคาแพงนะครับแต่ต้องเสียค่าใบดูเสียค่าอะไรนะเดินทางเสียค่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องไปโอนให้โจรก่อนอย่าโอนเด็ดขาดนะครับขอย้ำว่าอย่าโอนเด็ดขาดนะครับนะอย่าโอนเด็ดขาดนะครับตอนนี้นะครับทุกคนนะครับปล่อยกันราคาเดียวกันเลยนะครับที่ ห้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวตีจะบิ้วฝ่ายซื้อให้ดูนะครับว่าคนซื้อเนี่ยเขาจะสู้ราคานะครับที่เท่าไหร่นะครับเพราะทุกคนตอนนี้เปิดในไลฟ์เรานะครับที่ ห้าพัน บาทนะครับเปิดทุกคนเลยนะครับที่ ห้าพัน ล้วนๆเลยนะครับเพื่อนๆที่อยากรู้ราคาจริงๆแล้วนะครับตอนนี้กดติดตามกันไว้ก่อนได้เลยนะครับเพื่อนๆที่อยากรู้ราคาจริงๆแล้วนะครับกดติดตามไว้ก่อนได้เลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวจะบิ้วฝ่ายซื้อกันแล้วนะครับเดี๋ยวตีจะบิ้วฝ่ายซื้อแล้วนะครับขอย้ำอีกเรื่องเดียวก็คือว่าเวลามีใครมาให้ราคาเราแพงๆแต่ขอค่าเดินทางขอค่าใบเซอร์หรือหลอกให้เราโอนเงินก่อนนะครับย้ำเรื่องเดียวเลยคืออย่าโอนให้พวกโจรเด็ดขาดนะครับมาครับเดี๋ยวตีจะบิ้วให้ดูนะว่าราคานี้วิ่งไปได้ถึงเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆที่ขาย ห้าพัน นะครับเคาะจอเคาะใจกันไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวตีจะบิ้วให้ดูนะเดี๋ยวตีจะบิ้วให้ดูนะครับขอบพระคุณมากๆครับว่าคนซื้อเนี่ยเขารับได้ที่เท่าไหร่นะครับมาครับสำหรับเพื่อนๆที่ว่าพร้อมขายแล้วให้กดติดตามไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆนะที่พร้อมขายแล้วเนาะกดติดตามกันไว้ก่อนได้เลยนะครับเดี๋ยวจะขอจบภายในสามนาทีนี้เลยนะครับสามนาทีจะปิดการประมูลให้เพื่อนๆดูเนาะอ่าตอนนี้นะครับเพื่อนๆยืนยันว่าที่ ห้าพัน กันทุกคนเลยนะครับมาครับเดี๋ยวดีจะเปิดราคาให้เพื่อนๆดูนะครับใบนี้นะครับขอประมูลที่สิบบาทนะครับมีใครจะให้มากกว่าสิบบาทไหมครับเดี๋ยวขอบิลฝ่ายซื้อให้เพื่อนๆดูนะว่าราคาเนี่ยจะไปวิ่งชนที่เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆฝ่ายขาย ห้าพัน นะสามารถให้ราคาได้เหมือนกันนะครับว่าราคาจะวิ่งไปที่เท่าไหร่นะครับมาครับแบงค์นี้นะครับเปิดที่สิบบาทครับมีใครจะให้มากกว่าสิบบาทให้สิบเอ็ด สิบสองใส่ราคามาเลยครับพิมพ์แต่ตัวเลขมาได้เลยนะครับว่าสิบเอ็ดบาทสิบสองบาทสิบสามบาทนะครับเพื่อนๆที่อยากได้แล้วตอนนี้นะครับใส่ราคากันเข้ามาได้เลยนะครับจะทำให้เพื่อนๆที่ฝ่าย ห้าพัน เห็นไงครับว่าจะทำให้เพื่อนๆที่ฝ่าย ห้าพัน เห็นว่าเฮ้ยคนไทยทั้งประเทศเนี่ยอยากได้ที่เท่าไหร่นะครับท่านแรกนะครับมาแล้วนะครับคุณสิริพรนะครับขอซื้อที่สิบห้าบาทเห็นไหมครับมีแรงซื้อจริงแล้วนะครับที่สิบห้าบาทนะครับมีใครจะขอซื้อแพงกว่าสิบห้าบาทมีไหมครับ มีใครจะขอซื้อแพงกว่า สิบห้า บาท เพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ที่ติปักหมุดเนี่ยมีคนขอซื้อจริงแล้วนะครับที่ สิบห้า บาทนะครับ ตอนนี้มีใครจะให้ราคามากกว่า สิบห้า บาทไหมเออบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเขาขาย ยี่สิบ เราก็ซื้อเนี่ยเราก็พิมพ์ ยี่สิบ นะครับ ถ้าเกิดเขาขาย สามสิบ นะครับมาแล้วครับ หนึ่งร้อย บาทนะครับมาแล้วนะครับ ปักหมุดเห็นไหมครับบอกว่าถ้าร้อยหนึ่งนะครับร้อยหนึ่งนะครับซื้อนะครับมาครับเดี๋ยวติเปิดนะครับเห็นไหมครับจาก สิบ บาท ยี่สิบ บาทกระโดดมา หนึ่งร้อย แล้วเขาบอกว่าถ้าใบละร้อยเขาซื้อนะครับมาครับร้อยเดียวฟรีส่งเก็บเงินปลายทางครับร้อยหนึ่งฟรีส่งเก็บเงินปลายทางครับมีใครจะให้มากกว่าหนึ่งร้อยไหมครับฟรีส่งให้เรียบร้อยด้วยนะครับแล้วก็เก็บเงินปลายทางด้วยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ต้องโอนก่อนใดๆทั้งสิ้นอ่าตัดปัญหาไปได้เลยนะครับตัดปัญหาไปได้เลยครับมีใครจะให้มากกว่าหนึ่งร้อยไหมครับร้อยเดียวฟรีส่งเก็บเงินปลายทางนะครับนี่พิสูจน์ให้คน ห้าพัน เห็นนะว่าแรงซื้อเนี่ยกระทบมานะครับเป็นนะครับอ่าจาก ห้าพัน เนี่ยเห็นไหมมีคนขอซื้อหนึ่งร้อยแล้วเห็นไหมครับมีใครจะให้มากกว่าหนึ่งร้อยมีไหมครับนี่ครับตอนนี้มีคนขายอยู่ที่หมื่นหนึ่งด้วยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบมาแล้วนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับมีคนขอซื้อนะครับที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับมีใครจะให้มากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทมีไหมหนึ่งร้อยยี่สิบฟรีส่งเก็บเงินปลายทางครับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับฟรีส่งนะครับเก็บเงินปลายทางนะมีใครอยากจะให้มากกว่านะครับทางนี้นะครับคุณต้อมนะครับปักหมุดให้ดูเลยนะครับขอซื้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับฟรีส่งนะครับแล้วก็เก็บเงินปลายทางด้วยนะครับปักเลยนะครับนี่ครับตอนนี้มีเพื่อนๆนะครับขอซื้อว่าถ้าใบนี้เนี่ยมีคนขายเนาะให้ดูลายน้ำกับเส้นไมโครฟิล์มก่อนนะครับแต่ว่าใบที่ไปจะสวยกว่านี้เนาะอ่าใบที่ไปนะครับจะสวยกว่านี้นะมีเพื่อนๆนะครับบอกว่าขอซื้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับฟรีส่งนะครับเก็บเงินปลายทางเนาะเห็นไหมครับเพื่อนๆ ห้าพัน ที่ขาย ห้าพัน รอก่อนนะครับเดี๋ยวจะบิวดูนะครับว่าราคานี้จะไปชนที่เท่าไหร่นะครับมากันเลยครับมีใครจะให้มากกว่านะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมีไหมครับมีใครจะให้มากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมีไหมครับอ่ามีใครจะให้มากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบมีไหมเราจะปิดเกมเร็วเลยนะต่อไปนี้ภายในหนึ่งนาทีถ้าเราปักหมุดเข้าไปนะถ้าเกิดมีใครแบบปิดปุ๊บนะครับจะได้เลยภายในหนึ่งนาทีนะครับมีใครจะให้มากกว่านะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับมีไหมครับมีใครจะให้มากกว่านะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับมีไหมครับมาดูกันเลยนะครับหรือราคาจะจบมีคนให้หนึ่งร้อยหกสิบนะครับฟรีส่งด้วยนะครับเก็บเงินปลายทางหมายถึงว่าเออตีบริการให้เพื่อนๆนะครับหนึ่งร้อยหกสิบฟรีส่งเก็บเงินปลายทางนะครับหนึ่งร้อยหกสิบฟรีส่งนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับตอนนี้นะครับราคาวิ่งไปที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทเลยนะครับเพื่อนๆที่ขายที่ ห้าพัน เห็นนะมีคนขอซื้อที่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับฟรีส่งแล้วก็เก็บเงินปลายทางแล้วนะครับมีใครจะให้มากกว่าหนึ่งร้อยหกสิบมีไหมครับ มีใครจะให้มากกว่านะครับหนึ่งร้อยหกสิบบาทมีไหมครับ อ่าหนึ่งร้อยหกสิบฟรีส่งนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับนี่ภายในประมาณสามสิบวินี้นะครับถ้าไม่มีใครให้มากกว่านะครับท่านเดียวเท่านั้นที่จะได้ไปนะครับก็คือคุณอ่ามิสเตอร์จอห์นนะครับอ่าก็จะได้ไปทันทีนะครับเหลือยี่สิบวิสุดท้ายแล้วนะครับจะปิดการประมูลแล้วนะครับใบเดียวนะครับเดี๋ยวคัดใบสวยๆให้ด้วยนะครับขออนุญาตคัดใบสวยๆให้กับเพื่อนๆนะเดี๋ยวราคาจะต้องจบแน่นอนนะครับเหลือสิบสี่วิสุดท้ายแล้วนะครับสิบสี่วินาทีสุดท้ายนะครับจะได้ไปนะครับนี่ครับใบสวยพอประมาณเลยนะครับอ่า หน้าเจ็ดวิสุดท้ายแล้วนะครับ ไม่มีใครให้มากกว่าหนึ่งร้อยหกสิบฟรีส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางแล้วนะครับ ในที่สุดนะครับ ขออนุญาตปิดนะครับ ได้ไปที่นะครับหนึ่งร้อยนะครับหกสิบบาทนะครับ ฟรีส่งนะครับ แล้วก็เก็บเงินปลายทางครับ เรียบร้อยนะครับ ปิดไปเรียบร้อยหนึ่งท่านนะครับ เพื่อนๆที่ขาย ห้าพัน เมื่อสักครู่เห็นไหมครับ ตอนนี้นะครับ เพื่อนๆที่ประมูลฝ่ายซื้อเนี่ย เขาได้ไปในราคาที่นะครับหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับ มีคนขอซื้อจริง เห็นไหมครับ พิสูจน์ให้ดูแล้วนะครับ ว่ามีคนขอซื้อจริงนะครับ แต่ราคานะครับ เพื่อนๆปิดประมูลไปได้วันนี้นะครับ ที่นะครับหนึ่งร้อยนะครับหกสิบบาทนะครับ แล้วก็ฟรีส่งนะครับ แล้วก็เก็บเงินปลายทางเรียบร้อยนะครับ นี่คือราคาที่แท้ทรูแล้วก็แท้จริงนะครับ เพื่อนๆเห็นกันนะ ราคาปิดไปได้วันนี้นะครับ ปิดการประมูลวันนี้จบจ็อบวันนี้เลยครับ อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับ ฟรีส่งเก็บเงินปลายทางเป็นของแท้นะ เป็นของแท้นะครับ ไม่ชำรุดนะครับ แต่ผ่านใช้จริง ขอบสมบูรณ์เห็นไหมฮะ ขอบสมบูรณ์เลยนะครับ เพื่อนๆนะครับ แคปจอดันหนึ่งมาเลยนะครับ เพื่อนๆที่ปิดได้เนาะ เพื่อนๆที่ปิดได้นะครับ จอดันหนึ่งมาได้เลยนะครับ อ่า แคปจอปุ๊บดันหนึ่งเข้ามาได้เลยนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ ฟรีส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ มีใครจะรับเพิ่มไหมครับ เดี๋ยวให้ต่ออีกสักสองคน ใครรับพิมพ์รับเลยครับ หนึ่งร้อยหกสิบ ฟรีส่งเก็บเงินปลายทาง ถ้าใครรับเพิ่มพิมพ์ว่ารับ อ่า เดี๋ยวให้อีก อ่า หนึ่งร้อยหกสิบ ฟรีส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ใครรับพิมพ์รับเลยครับ ใครอยากได้ หนึ่งร้อยหกสิบ ฟรีส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ รับนะครับ คุณน้ำนะครับ รับไปอีกหนึ่งท่านนะครับ เห็นไหมครับ มีลูกค้าซื้ออีกนะครับ คุณน้ำนะครับ ขอไปด้วยนะครับ ที่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับ ฟรีส่งนะครับ เพื่อนๆฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อนๆฝากติดตามตีด้วยนะ จะได้แบบนะบอกกันได้นะครับ ที่สำคัญไม่ต้องโอนก่อนนะครับ ที่สำคัญไม่ต้องโอนก่อนนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ ฟรีส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ มีใครรับนะครับ พิมพ์รับเพิ่มมาได้เลยนะครับ ให้อีกนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ ฟรีส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ คัดสภาพสมบูรณ์แบบนี้ไปเลยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ เพื่อนๆที่ขาย ห้าพัน เห็นไหม มีคนซื้อจริงนะครับ ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ฟรีส่งเก็บเงินปลายทางครับ หนึ่งร้อยหกสิบ ฟรีส่งเก็บเงินปลายทาง มีใครจะรับอีกสักหน่อยไหมครับ อ่า มีใครจะรับอีกหน่อยไหมครับ เพื่อนๆที่ขาย ห้าพัน บาทเห็นไหม มีคนขอซื้อจริงๆนะครับ มีคนขอซื้อจริงๆนะครับ ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ฟรีส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับ มีใครรับเพิ่มบอกว่ารับเลยนะครับ อ่า หนึ่งร้อยหกสิบ ฟรีส่งเก็บเงินปลายทาง มีใครจะรับอีกไหม ให้อีกใบเดียว ให้อีกแค่ใบเดียวนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ ฟรีส่งให้อีกท่านเดียวเท่านั้นนะครับ ใครรับได้ไปเลยนะครับ คัดสภาพนะครับ ผ่านใช้จริงของแท้ๆนะครับ ให้กับเพื่อนๆนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ ฟรีส่งเก็บเงินปลายทางให้อีกท่านเดียวเท่านั้น ให้อีกหนึ่งท่านเท่านั้นนะครับ ใครจะรับบ้างครับ หนึ่งร้อยหกสิบ ฟรีส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ฟรีส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ราคาประมูลวันนี้นะครับ ราคาปิดประมูลวันนี้นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ ฟรีส่ง ใครรับพิมพ์รับเลยครับเพื่อนๆ ฟรีส่งเก็บเงินปลายทางครับ ให้อีกท่านเดียวท่านสุดท้ายก่อนลงไลฟ์ เออ อีกท่านเดียวนะครับ ก่อนลงไลฟ์เนาะ ไม่อยู่เหรอ อ่า แลก แลก แลกใครก่อนได้บ้างเนี่ย เออ แฮะ ยืมไปก่อนแล้วกันนะ เท่าไหร่เนี่ย หกสิบ มีไหมเศษๆที่นู้น อ๋อ พี่ตีมี พี่ตีมี อานุชนับเลย มาครับอีกท่านเดียวเท่านั้นนะครับอีกท่านเดียวเท่านั้นนะครับ ร้อยหกสิบฟรีส่งเก็บเงินปลายทางรับได้เลยนะคือรับปุ๊บก็คือได้ท่านนี้เลยไม่ต้องสู้ราคานะครับไม่ต้องสู้ราคานะครับร้อยหกสิบฟรีส่งเก็บเงินปลายทางได้อีกท่านเดียวใครรับพิมพ์รับได้เลยหมายถึงว่าของจะไปถึงเบอร์บ้านเพื่อนๆนะแล้วเพื่อนๆก็จ่ายให้กับขนส่งไปที่ร้อยหกสิบแล้วก็ของเพื่อนแกะดูก่อนได้ด้วยนะครับผลตอนนี้กฎหมายคุ้มครองพวกเราว่าเราสามารถเก็บของแกะของดูก่อนได้ที่จะจ่ายตังค์ด้วยนะครับร้อยหกสิบฟรีส่งเก็บเงินปลายทางครับอีกท่านเดียวเท่านั้นใครจะได้ไปนะครับใครรับพิมพ์รับเลยนะครับเพื่อนๆที่ขาย ห้าพัน เห็นไหมมีคนซื้อจริงนะครับที่หนึ่งร้อยหกสิบฟรีส่งนะครับอีกท่านเดียวนะครับอ่าฟรีส่งด้วยแล้วก็เก็บเงินปลายทางนะครับ อ่าฟรีส่งด้วยนะครับ พี่ตีแบงค์แบบนี้ ฟรีส่งเก็บเงินปลายทางรับครับจบแล้วนะครับไม่ได้แล้วนะครับมีนะครับเป็นเพื่อนๆรับแล้วนะครับอ่าคุณสาวนะครับสีสงครามนะครับรับไปเรียบร้อยฝากติดตามติด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับผู้ชนะการประมูลนะครับที่ได้ไปนะครับทั้งหมดสามท่านด้วยกันนะครับชนะการประมูลสามท่านด้วยกันในวันนี้นะครับอ่าชนะการประมูลสามท่านในวันนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะ เห็นไหมครับก่อนลงไลฟ์นะครับฝากเพื่อนๆอยู่แค่เรื่องเดียวเท่านั้นนะครับเพื่อนๆที่ได้แล้วนะครับก็คือแบบช่วยกดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อนๆที่ได้แล้วเนาะก็กดติดตามกันด้วยนะครับติพิสูจน์ให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับว่าเพื่อนๆจะขายกันที่ ห้าพัน แต่พอมาประมูลกันนะครับคนซื้อเขาขอกันที่หนึ่งร้อยหกสิบแล้วก็ขอแบบฟรีส่งแล้วก็ขอแบบเก็บเงินปลายทางนะครับเป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับแต่ถ้าพวกโจรมาเสนอให้เราแพงๆแต่บอกว่าให้พวกเราโอนเงินก่อนนะครับอย่าไปเชื่อนะครับอย่าไปโอนให้พวกโจรเด็ดขาดนะครับอ่ะตามนี้เลยนะครับขอบพระคุณมากๆครับเดี๋ยวรอบหน้านะครับฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยก่อนเดี๋ยวตีจะเอาแบงก์อื่นๆนะครับมาทำตลาดให้เพื่อนๆดูว่าราคาวิ่งไปที่เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆที่ขาย ห้าพัน ไม่ผิดนะครับแต่ขายไม่ออกนะครับแต่สุดท้ายเห็นไหมตีเอามาประมูลกันนะครับมีเพื่อนๆสามท่านขอซื้อไปนะครับที่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับฟรีส่งนะครับแล้วก็เก็บเงินปลายทางครับผมกราบขอบพระคุณมากๆครับเพื่อนๆเห็นไหมครับขายได้จริงๆนะครับขายได้จริงๆนะครับฝากเพื่อนๆนะครับฝากกดติดตามกันไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมาพิสูจน์ราคานะครับให้กับเพื่อนๆดูกันบ่อยๆนะครับที่สำคัญฝากก่อนลงไลฟ์ก็คือถ้ามีโจรมาปนอยู่ในหมู่พวกเราแล้วบอกว่าให้ราคาดีนู่นนี่นั่นนะครับแต่ต้องเสียค่าอะไรก่อนก็แล้วแต่นะครับอย่าไปโอนให้พวกโจรเด็ดขาดนะครับขอบพระคุณมากๆครับวันนี้ขอบพระคุณเพื่อนๆทั้งสามท่านที่ประมูลไปได้ที่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับฟรีส่งเก็บเงินปลายทางเดี๋ยวติจะจัดส่งให้นะครับเดี๋ยวคัดใบสวยผ่านใช้ให้นะครับขอบ